ปภ.สงขลานะคะก็มุ่งสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนให้กับเยาวชนนะคะปภ.สงขลามุ่งเสริมทักษะการเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดนะคะบนท้องถนนแก่เยาวชนให้เกิดความตระหนักมีวินัยและปฏิบัติตามกฎจราจรภายใต้โครงการฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจรค่ะ ที่โรงเรียนวิเชียรชมอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานายเสวตเพชรนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจรรุ่นที่หนึ่งมีกลุ่มเป้าหมายได้แก่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โรงเรียนวิเชียรชมจำนวนหนึ่งร้อยคนโดยนางสาวสุนารีบุญชุบหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาพันตำรวจเอกบันเทิงเหล่าเจริญผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลานายไพฑูรย์ทองมณีผู้อำนวยการโรงเรียนวิเชียรชมวิทยากรตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม
รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของประเทศนะครับ โดยให้ความสำคัญกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ ความปลอดภัยทางถนน รวมถึงการลดอัตราการเจ็บและเสียชีวิตก่อนวัยอันควร โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนทั้งประเทศสูงถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ราย ซึ่งสาเหตุสำคัญได้แก่การขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด การดื่มแล้วขับและการขับขี่รถจักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกนิรภัย ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงสุดนะครับก็คือรถจักรยานยนต์ และกลุ่มอายุที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนสูงสุด ก็คืออายุกลุ่มตั้งแต่ สิบ ปีจนถึง ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นกลุ่มเด็กและเยาวชน อันจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศในอนาคตครับ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในฐานะหน่วยงานกลางของรัฐนะคะในการดำเนินการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมถึงการสร้างความปลอดภัยทางถนนได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายด้านความปลอดภัยทางถนนทั้งภาครัฐภาคเอกชนขับเคลื่อนการดำเนินการด้านการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนมาอย่างต่อเนื่องจึงได้จัดทำโครงการฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจรและการป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นเพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกในความปลอดภัยทางถนนและวินัยจราจรรวมถึงการป้องกันอุบัติอุบัติภัยนะคะในโรงเรียนด้วยค่ะ
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาจึงได้กำหนดแผนดำเนินโครงการฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัย เสริมสร้างวินัยจราจร และการป้องกันอุบัติเหตุในโรงเรียนจำนวน สอง รุ่น รุ่นละ หนึ่งร้อย คน เพื่อให้ความรู้และทักษะเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดบนท้องถนน เกิดความตระหนักและเป็นตัวอย่างที่ดี มีวินัยและปฏิบัติตามกฎจราจร และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อแก้ปัญหาการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนในกลุ่มเด็กและเยาวชน รวมถึงสร้างเสริมสร้างความรู้ในการป้องกันอุบัติเหตุในโรงเรียน และสามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องเมื่อเกิดอุบัติภัยขึ้น และมีความรู้ในการป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียนครับ